นี้เปิดไว้หมื่นสองพันบาทนะครับ ชอบเท่าไหร่ตอนพ่อผมนี่เขาห่วงอะสององค์เนี้ยนะครับ ขอแบ่งเข้ามา ครับก็ขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี มือใหม่หัดส่องนะครับ ยามเช้าทุกท่าน ก็ บอกได้คำเดียวนะครับว่า ชุดนี้นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีมาเหมาหรือเปล่านะหลวงปู่ทวดนะครับสององค์นี้นะครับ ผม ไป ขอเขามานะครับ ไปขอเขามาในที่นี้หมายถึงว่าไป ขอเขามาให้ เอฟ ซี ชมนะครับ ผมไปไม่แน่ใจว่าพิมพ์เนี้ย <coughs> ไม่น่าจะใช่ปั๊มซ้ำใน เอฟ ซี ผมดูเป็นก็รูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลังเตารีด ผมเปิดในหนังสือดูนะ เอฟ ซี องค์นี้โอ้โห เรียกได้ว่า คมชัดเลยนะฮะ เอฟ ซี เอฟ ซี ดูเนื้อครับ ผมเปิดไว้เนี่ยผมเปิดเอาราคาเดียวองค์ละ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยหลวงปู่ทวดอ่ะวันนี้ผมมีอยู่สี่องค์นะครับสี่องค์สุดท้ายนะครับ <coughs> หลังจากนี้ไม่มีเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ องค์นี้นะครับ ถ้าผมไม่ได้กลับพิจิตรนะ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี องค์เนี้ยผมก็ไม่ได้เจอแน่นอนนะครับ เนี่ยผมกลับไปขอแบ่งผู้ใหญ่ใจดีมาจากพิจิตรเลยนะครับเขาบอกว่าเนื้อนี้นะเขาขายอยู่ประมาณสามพันบวกๆนะครับ เอฟ ซี แล้วเขาบอกว่า แบ่งผมมาให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เอา สองพันห้าร้อย พอ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เนี่ยผมได้เพิ่มอีกสององค์บวกกับของเก่าก็เป็นสี่องค์นี่อันนี้ ของใหม่นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เอฟ ซี โอ้โหดูความอ้วนล่ำนะครับ สวยคมชัดทุกอนูนะครับหลวงปู่ทวด คือ อย่างที่พ่อผมบอกนะที่ว่าพ่อผมเขาไปเหมามาจากอ่า คนที่พิษณุโลกนะที่งาน นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารายละเอียดพ่อเขาไปเหมามายังไงเพราะว่าผมไม่ได้ไปกับพ่อนะครับอันนี้ผมก็ไป ขอแบบ ขุดไปแบ่งมาจากแบบชุดที่ว่าเขาห่วงเลยนะครับ เอฟ ซี เนี่ย โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าพ่อผมนี่เขาห่วงอะสององค์เนี้ยนะครับขอแบ่งเข้ามา มาแรงนะครับผมมาเปิดให้ เอฟ ซี แบบโอ้โหถูกแสนถูกอีกสององค์รักของพ่อผมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสององค์เนี้ยก็ของพ่อเหมือนกันนะครับ ที่ผมไปขอแบ่งเข้ามาชุดแรกนะ สวยครบเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี เนี่ยผมบอกเลยว่าการที่จะท่านใดที่จะมีหลวงปู่ทวดเยอะขนาดนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะ ผ่านอะไรมาเยอะนะฮะจาก อายุและประสบการณ์นะ ต้องไปฟังช่องพ่อผมนะครับโอ้โหพ่อผมเขา แหมเขาช่วงหลังมาเนี่ยเขาจะได้ออกเหมาเยอะหน่อยนะครับ ผมก็เลยได้เขาเรียกว่า อ่าผลพวงพลอยได้นะครับนี่ก็พอได้ไปแบ่งของแบ่งอะไรมากันบ้างนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นหลังเตารีดนะครับ ก็ สำหรับปู่ทวดนะถ้าไม่ใช่แบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นแบบแบบไหนแล้วนะครับ เนี่ยถ้าแบบนี้ไม่ไม่เล่นกันนะ โอ้โห เนี่ยเปิดไว้องค์ละ สองพันห้าร้อย บาท เอฟ ซี ถ้าบอกไปเดี๋ยว เอฟ ซี จะโกรธพ่อผมหรือเปล่าไม่รู้พ่อผมน่าจะเปิดไว้เกินนะนะครับราคานี้อ่าเปิดราคาเกินแน่นอน องค์นี้เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับ เอฟ ซี ไม่แน่ใจว่าพิมพ์เดียวกันหรือเปล่า น่าจะเป็นปั๊มซ้ำเหมือนกัน ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเรื่อง พิมพ์หลวงปู่ทวดเท่าไหร่นะครับจริงๆก่อนก่อนมานี่ผมก็เปิดหนังสือดูอีกทีนะเพื่อความแน่ใจในความรู้นะครับโอ้โหหลวงปู่ทวดนี่ก็ พิมพ์เข้าไปยิบย่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็น พิมพ์หน้า จีนหน้าอะไรเนี่ยโอ้โหนะครับ แยกยากละเอียดอีกนะครับท่านใดที่ว่าพอมีความรู้นะครับก็สามารถอ่า ติชมกันได้นะครับ อ่าจุดนี้นะครับท่านใดจะเหมาปิดไปก็โอเคนะถ้าราคาตรงใจกันนะครับเปิดไว้องค์ละ สองพันห้าร้อย ส่วนจอบวงนี้นะครับเปิดไว้แรงแพงนิดนึงนะครับเปิดไว้ สี่พัน บาทนะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้ผมได้มาก็ก็แพงแพงมากนะครับนี่เปิดไว้ สี่พัน บาทนะครับเปิดไว้ถูกมากเลยนะครับเปิดเล่นๆนะครับเปิดราคาแบบอยากขายเฉยๆนะครับ ถ้าคลิปอื่นอาจจะแพงกว่านี้ครับ เปิด สี่พัน บาทพอ นะพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อเงินจอบจอบใหญ่อ่า อันนี้ผมไม่ได้จะบอกพี่พี เอฟ ซี นะนี่ตามตำราข้อศอกเขาจะหักหักแบบนี้เลยนะครับ เส้นสองขีดอะไรนี่ในคอเห็นไหม เอฟ ซี ผม นะครับกล้ามาเปิดแบ่งถูกนะครับแบ่ง เอฟ ซี ตรงนี้นะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับจอบใหญ่องค์นี้เปิดไว้ สี่พัน บาทผมเชื่อว่าองค์นี้ จะต้องมี เอฟ ซี นะครับผมรู้เลยว่าถ้าลงไป เอฟ ซี ประจำต้องมาปิดแน่นอน เดี๋ยว ผมผมให้เลยลงไปไม่เกินนั่นแหละชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงแหละ เอฟ ซี ก็มาปิดละ ส่วนสังกัจจายองค์นี้นะครับ เป็นกลวดขวางคลิปองค์นี้นี่ผมลงไว้จนช้ำจนเบื่อแล้วเนี่ยองค์นี้ก็เป็นแบบผมว่าดู ดูแบบชอบนะครับเพราะว่าเนื้อเขาเป็นแบบอ่ามะขามเปียกเลยนะครับ ฐานใต้ฐานก็เป็นการหล่อสองชั้นนะครับอ่า แบบนี้ก็โหแท้ดูง่ายนะครับ เอฟ ซี ถ้าอยู่ในช่องพ่อผมนะในมือพ่อผมนี่ก็ สามสี่พันต้องมีนะครับ วันนี้ผมเปิด สี่พัน บาทขออนุญาตเปิดเทียบเคียงใกล้เคียงราคากันนะครับ แต่ว่าสามารถต่อรองได้อีกอ่า ให้เปิดแล้วก็ต่อรองได้อีกนะครับถูกใจก็ทักมาได้ ต่อมาหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้เอาเปิดเบาๆนะครับสังกัจจายเปิดไป สี่พัน น่ะแต่พิมพ์นิยมนี่จริงๆเขาพาหลักล้านนี่ผมควรจะเปิดแพงนะ ผมเอาเปิด สามพันห้าร้อย บาทพอนะครับหล่อล้ำบึกแบบนี้ เอฟ ซี เนื้อหาแบบนี้หนึ่งเดียวนะครับเรียกได้ว่าแทบจะเป็นหนึ่งเดียวเป็นพิมพ์นิยม A นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจมูกสันอะไรหน้าตาต่างๆนะครับ หนังสือเป๊ะนะครับเนื้อหา เป็นเนื้อโลหะน่าจะเนื้อข้อหลายมวลสารนะครับแต่พวกคราบดินคราบเบ้าอะไรก็เป็นคราบเดิมๆนะครับเนี่ยพวกคราบ ขอแบ่งเข้ามานะครับ ก็เลยเปิดไว้ไม่แพง ก้นอย่างที่บอกนะถ้าเป็น พิมพ์นิยมนะก้นเขาก็จะเป็นหล่อช่อนะฮะ เขาก็จะมีความนูนมานิดนึงนะครับถ้าบางองค์ที่เขาแต่งแบบสวยๆเลยนะ นะถ้าเขาแบบเขาทำดีๆนะบางองค์เนี่ยก็จะสวยเหมือนองค์นี้เลยนะครับ อ่าไม่ได้ชมพระตัวเองนะเนี่ยแต่ว่าองค์นี้แจ่มมากเปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทเปิดไว้ไม่แพงสามารถต่อรองได้อีก ต่อมาจอบเล็ก เอาเท่าไหร่ดีนะครับ เอฟ ซี หนาหล่อล่ำบึกอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ไปเดินตามตลาดนะผมบอกเลยว่าหลักพันนะครับหลักพันขึ้น วันนี้ผมเอามาแบบว่าไม่ต้องไปเดินหานะผมหามาให้แล้วเอา สองพันห้าร้อย บาทพอ สามารถต่อรองได้อีกอ่าองค์ไหนที่ผมได้มาไม่แพงผมก็จะเปิดถูกแบบแบ่งปันอ่าองค์ไหนที่ได้มาแรงๆก็จะเปิดแบบแรงแต่ว่าแบ่งปันอ่างงงงกันใช่ไหมฮะ เอฟ ซี ผมก็ก็งงเหมือนกัน องค์นี้ก็ เม็ดแร่เม็ดเดือดเต็มองค์นะครับ หน้าเขานี่โอ้โหชัดเจนนะครับหลวงพ่อเงิน พิมพ์จอบเล็กนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์แข้งติดนะครับเปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับไม่แพงนะครับพิมพ์แบบนี้องค์แบบนี้หนาแบบนี้ล่ำแบบนี้ไม่แพงนะครับ วันนั้นก็เพิ่งปิดเนื้อที่ว่าเป็น แก่ทองเหลืองแก่ทองอะไรไปปิดไปแพงมากนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ปิดไปแพงมากนะเพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าโอ้โหชอบนะสไตล์แบบนี้นะครับ ต่อมาองค์นี้เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ เนื้อหาแบบนี้ประมาณนี้นะครับโลหะ เก่าแบบนี้นะครับเนื้อเขาเรียกว่าแก่มะขามเปียกเลยนะครับ เนื้อหาดีมีมวลสารนะครับมีกระแสโลหะที่ดีนะครับแบบนี้ควรจะเล่นนะครับ เอฟ ซี แบบนี้ควรจะเล่น อลองซูมดูเนื้อหานะครับ สวยงามนะครับสวยงาม จริงๆถ้า เอฟ ซี ชื่นชอบพวกไหนนะอยากให้ผมแบบว่าถ่ายรูปชัดๆหรือถ่าย รูปอะไรก็ทักมาได้นะครับ เอฟ ซี อย่างบางทีในกล้องก็อาจจะไม่ชัดนะครับแต่ว่า ยิ่งโทรศัพท์ผมด้วยถ่ายภาพนิ่งออกมายิ่งไม่ค่อยชัดใหญ่เลยนะครับ เอฟ ซี ก็จะถ่ายให้เต็มที่ที่สุดแล้วกันนะครับเท่าที่จะถ่ายได้ อ่าองค์นี้เปิดไว้ เท่าไหร่ดี สามพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับพิมพ์ที่ตาเปิดถูกเปิดแพงก็ไม่ว่ากันผมเปิดไปตามสถานการณ์นะครับ เตาตัวนี้เปิดไว้ สี่พัน นะครับชื่นชอบเท่าไหร่ต่อรองราคาได้นะครับ ถ้าต่อมาสัก อ่า สองพัน พันเก้า พันแปด อะไรอย่างงี้ก็อาจจะให้นะครับ เอฟ ซี แต่เปิดไว้ สี่พัน นะครับเปิดให้ดูแพง นะครับเพราะว่าพระเก่าพระดีพระน่าใช้นะครับ เอฟ ซี เป็นเต่าเรือหลวงพ่อเงินน่ะพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะเมื่อก่อนผมบอกเลยว่าใน Facebook นะครับที่ เขายุคสมัยรุ่งเรืองผมขายไปตัวแล้วไม่ต่ำกว่า สามพัน นะครับ เอฟ ซี วันนี้ผมถือว่าพิเศษ Exclusive นะครับ ก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี แบบแบ่งปัน ต่อมาวันนี้ผมดูเป็นเหมือนเขาเป็นพิมพ์ช้างคู่นะครับ ขนาดเขาก็เป็นขนาดช้างคู่เลยนะครับ เอฟ ซี แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นปีอะไรกันแน่ ไม่รู้เขาล้อเล่นล้อพิมพ์อะไรกันหรือเปล่านะ ผมก็ดูเป็นรูปหล่อแบบเป็นพิมพ์ บี เลยนะ อ่าเป็นพิมพ์ บี แต่พิมพ์ทรงเขาจะเหมือนแบบช้างคู่หรือช้างคู่ไปถอดมาก็ไม่แน่ใจนะครับ ตีเป็น บี แล้วกันนะครับ บี มือรอง ถ้าชอบก็เอาไม่แพงนะครับองค์นี้เปิดไว้ สามพัน สามพัน บาทนะครับ ต่อรองมาสัก พันห้า พันหก พันเจ็ด พันแปด ผมก็ให้นะครับองค์นี้อ่าแล้วแต่ เอฟ ซี ว่าจะให้ผมเท่าไหร่นะอาจจะต่อมา พันห้า พันหก พันเจ็ด พันแปด แล้วแต่นะครับ เก่านะครับเนื้อหาดี ทองเหลืองมีแก่ทองแดงด้วยนะครับในองค์เดียวกันอ่าเนื้อหาดีมีมวลสารเยอะนะครับ องค์นี้นะครับก็ได้มาจากพิจิตรเหมือนกันนะครับเพิ่งเดินมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับที่ตลาด นัดพระพิจิตรนะครับได้กลับบ้านก็ไปหาหลวงพ่อเงินมาสักหน่อยนะครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ห้าชายนะครับเนื้อกระแสโลหะเขานะครับ เอฟ ซี เขาเรียกว่าการ แข็งของเนื้อโลหะเขาจะไม่เท่ากันนะครับก็จะแยกชั้นเป็นส่วนๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ได้เป็นการชุบไม่ได้เป็นอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่รับประกันไม่มีการชุบนะครับพวกเศษพวกแร่ทองอะไรต่างๆนะโอ้โห เอฟ ซี ไปหาเหอะแบบเนี้ยแทบจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับอย่างที่บอกว่ารูปหล่อโบราณนะ พิมพ์เขาจะเหมือนกันตำหนิก็จะมีบางจุดที่เหมือนกันแต่จะไม่เหมือนกันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเหมือนกันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นคือพระเกพระถอดพิมพ์มานะครับแต่พระองค์ไหนที่ เอฟ ซี บอกมองเห็นว่ามันเป็นพระท่านเป็นหนึ่งเดียวนะครับองค์นั้นก็จะเป็นพระที่ดีนะครับมีเนื้อหาที่ชัดเจนนะครับ อ่านะครับ พระองค์ไหนถ้า เอฟ ซี ส่องแล้วรู้สึกเอ๊ะนั่นแหละองค์นั้นก็คือมีข้อบกพร่องจุดสงสัยแน่นอนแต่ถ้าองค์ไหน เอฟ ซี ส่องแล้วชอบเลยนะครับเหมือนที่ผมหยิบมาทุกองค์นะครับผมแน่นอนว่าผมผ่านการพิจารณาผ่านการกรองมาเรียบร้อยพอสมควรแล้วนะครับไม่งั้นผมไม่เอามาให้ เอฟ ซี ดูแน่นอนนะครับต่อมาองค์นี้เป็นแบ่งพ่อผมแบ่งผู้ใหญ่ใจดีมานะจะแบ่งบอกว่าแบ่งพ่อมาก็ไม่ถูกนะครับแบ่งผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วกันนะครับเป็นหลวงปู่เผือกนะครับขุดสระ พ่อผมเปิดไว้ เจ็ดแปดพัน นะครับวันนี้ผมเอามาตัดราคาเปิดครึ่งเดียวพอเปิด สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เอามาเปิดตัดราคากันเลยนะครับพ่อบอกว่า เอฟ ซี ช่องพ่อนะเคยมาต่อไว้แพงเคยมาต่อไว้ห้า ห้าพันหรือ สี่พันห้าร้อย ไม่รู้นะครับพ่อบอกว่าราคานี้นะครับเอามาให้ผมขายดีกว่านะครับ ผมก็เลยมาเปิดตัดอีกอ่าเพราะว่าได้มาไม่แพงนะครับมาเปิด สามพันห้าร้อย เลย อ่าหลวงปู่เผือกขุดสระนะครับขยันพอสมควรนะครับ คนเดียวขุดสระนะครับ อ่า สวยคมนะครับ เอฟ ซี อยากจะให้ส่อง มุมไหนอนุไหนก็ลองส่งมาได้นะครับคลิปนี้อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงผมพูดหรือว่าจะเป็นเสียงโรงงานเหล็กข้างหลังห้องผมนะครับก็ต้องขอประทานอภัยเราก็จะต้องเจอเสียงแบบนี้ไปประมาณเกือบสามปีนะครับ เอฟ ซี จนกว่าผมจะจบมหาลัยนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับผมดูเป็นพิมพ์ใหญ่ ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้เปิดไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาทนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับต่อรองราคาได้เปิดไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาทนะครับ ก็ท่านใดจะต่อมาพันสองพันก็แล้วแต่นะถ้าต่อมาโดนใจราคาก็ ก็ให้นะครับ เปิดไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาทนะครับราคาอาจจะผันผวนนิดนึงนะครับ อ่า เปิดไว้ไม่แพงนะครับ เปิดเอาราคาที่แบบเซียนเขาเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ขึ้นหน้าต้นคลิปเลยนะ อย่างองค์นี้ก็เช่นกันนะครับเป็นสมเด็จนะครับผมดูเป็นพิมพ์ฐานแซมของวัดระฆัง ผมเปิดไว้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับองค์นี้ สามารถต่อรองราคาได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นนักธุรกิจหรือเจ้าของธุรกิจนะครับสามารถครอบครององค์นี้ได้นะครับในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท หนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทเป็นราคาเปิดนะครับ เอฟ ซี อ่า หลายท่านบอกว่าทำไมเปิดเวอร์จังนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เปิดตามเนื้อหานะครับเปิดตามเนื้อหา ชึบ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  เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ผมบอกเลยว่าพระสมเด็จผมไม่เก่งนะครับ แต่ก็พอตัวนะครับอ่าอาจจะดูพิมพ์ดูอะไรไม่ค่อยเก่งนะอย่างอันนี้ผมก็ไปแบ่งคุณพ่อมานะครับแบ่งคุณพ่อมาแล้ว สามพัน บาทนะองค์นี้ผมเปิดเอาเบาๆนะ เปิดไว้ หมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับแบ่งพ่อมา สามพัน แต่เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอ่า ท่านใดชอบต่อรองราคาได้นะครับ ถ้าไปที่ช่องพ่อผมนะครับ แพงนะครับองค์นี้ผมบอกเลยแพง เนื้อนุ่มหนึบในนะครับ โห เนื้อท่านนี่โคตรนุ่มนะแต่ที่บอกว่า เอฟ ซี เวลาดูเนื้อ เนื้อพระสมเด็จนะเวลาเจอเม็ดแร่เก่าๆนะ ผมก็ยังมีความเชื่ออย่างที่เขาผู้ใหญ่ใจดีเคยสอนมาว่า เม็ดแร่พวกเม็ดเม็ดหินเม็ดทรายนะครับเขาจะเป็นเม็ดหัวขาวๆออกเหมือนเม็ดข้าวสารอะไรประมาณนี้เห็นเหมือนที่ เอฟ ซี เขาเคยสอนผมมานะ อ่า อย่างนี้ก็เปิดไว้แค่หมื่นสองพันบาทนะครับ ชอบก็ต่อรองราคาได้ ผมก็เปิดไปงั้นแหละนะครับผมไม่รู้ด้วยว่าพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะเปิดแบบ ถ้าแท้เขาก็เล่นกัน หลักหลักแสนหลักล้านนะครับ เอฟ ซี แต่ผมเอาเปิดแบบวัดใจนะสมเด็จตรงนี้เปิดไว้หมื่นสองพันบาทนะครับชอบเท่าไหร่ต่อรองราคาได้นะครับกำไรเป็นของ เอฟ ซี นะครับส่วนความสุขใจเป็นของผมคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าถูกใจชื่นชอบตรงไหนทักมาได้นะครับขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ